ลดปริมาณการส่งห้างให้น้อยลง ขายแค่หน้าฟาร์มให้คนเข้ามาดู แล้วแปรรูปขายเมลอนโลละร้อย
ขายเองโดยตรง
กิโลละร้อยนะ แต่พอเมลอนกิโลละร้อยอ่ะกลายไปเป็นไวน์อ่ะหนูจะได้ประมาณเกือบเกือบสามขวด เกือบสี่ขวด มูลค่ามันจะ double ไปเยอะมากค่ะ
กี่เท่าตัวได้คุณแก้ว
เอ่อจากหนึ่งร้อยขยับไปสามร้อยยี่สิบ
อ่า
แต่หนึ่งร้อยเนี่ย จริงๆนับจากหนึ่งร้อยเลยไม่ได้
ค่ะ
เพราะว่านับจากหนึ่งร้อยนั่นหมายถึงเกรด A ลูกสวยของเราคือศูนย์นะ
อืม อ่า
เราเอาศูนย์มาเป็นสามร้อยยี่สิบ
อื
ค่ะ
ม
อันนี้เราทำได้แก้วถือว่าเรื่องของการแปรรูปแก้ว success ก็แอบถามสรรพสามิตบอกว่า ของหนูเป็นยังไงคะเขาก็บอกเอ้ยยอดสั่งซื้ออากรเนี่ยของที่เนี่ยค่อนข้างสูงนะอะไรอย่างนี้
มันหมายถึงว่ายอดขายที่ดีขึ้น
ดีค่ะยอดขายดีใช่ค่ะค่ะ
เราผลิตแม็กซ์สุดต่อเดือนเนี่ยมากน้อยขนาดไหน
อ่าเราสามารถทำได้ถึง สองหมื่น ขวดค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปคุณาบุญก่อเกื้อนะคะหรือว่าน้องแก้วนะคะที่นี่นะคะฟูราโนะฟาร์มค่ะหรือว่าบ้านสวนเมลอนอำเภอบ้านโพค่ะอยู่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ แก้วมาเป็นเกษตรกรด้วยความที่แก้วก็ไม่ได้วางแผนแก้วเป็นพนักงานโรงงานแล้วมากลับมาสู่ part ของเกษตรกรโดยที่ไม่ได้ตั้งใจหนูไม่รู้เรื่องเกษตรเลยความรู้เรื่องเกษตรติดลบค่ะเพราะหนูจบบริหารพอจบบริหารปุ๊บเนี่ยการที่มาทำเกษตรเนี่ยแก้วก็แค่สามีค่ะ <laughs> ชอบกินเมลอนซื้อเมลอนกลับมาฝาก
มันแพงเนอะ
ใช่ค่ะซื้อมาจากญี่ปุ่นค่ะ
เออปลูกเองซะเลยใช่ไหม
ค่ะใช่จากอ่า ฟูราโนะเมืองฟูราโนะค่ะจังหวัดฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่นคือลูกละสองพันเจ็ดร้อยแก้วก็เกิดความรักสามีขึ้นมาค่ะระหว่าง
ว้าว
สองพันเจ็ดร้อย มันรักกับงกอะค่ะมันเป็นเส้นบางๆเนาะ <laughs> ค่ะเกิดความรักสามีก็เลยบอกป๊าเดี๋ยวแก้วลองปลูกให้ให้ชิมมันเป็นการเริ่มต้นจากการทดลองปลูกทำให้คนรักได้ทานแล้วศึกษาเรียนรู้เองจากอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
แล้วก็เดินตามองค์พ่อหลวงรัชกาลที่เก้า แก้วรู้มาว่าการปลูกเมลอนน่ะจะใช้สารเคมีค่อนข้างเยอะในการดูแลนะคะจะทำไงอ่ะไม่ให้เขา ไม่ต้องฉีดยาแก้วเริ่ม search เข้าไปดูของโครงการหลวงอันนั้นคือพ่อหลวงสอนให้ใช้โรงเรือนมาคุมในเรื่องของแมลงแก้วเริ่มเอาอันนั้นนะคะเข้ามาอันแรกเลยที่เอามาทำโรงเรือนแก้วก็ไปเอาไม้ไผ่มาเลยปัก แล้วก็ข้างบนเป็นพลาสติกด้านข้างเป็นผ้ามุ้งแต่ว่าอาจจะไม่สวยเหมือนตามทฤษฎีนะเพราะว่ามันเงินทุนน้อยนะคะแล้วก็เริ่มปลูกที่หกสิบต้น แต่หกสิบต้นเนี่ยพอเริ่มปลูกจริงจังแก้วมาเจอปัญหาที่นี่คือดินเค็ม
อืม
ดินเป็นเกลือดินเป็นผงแป้งเลยนะผงแป้งเด็กอะค่ะคือภาพเกลือ น้ำเจอน้ำเค็มอ้าวเจอปัญหาทั้งดินทั้งน้ำทำยังไงแก้วหลบปัญหาก่อนเริ่มต้นแก้วใช้วิธีการคือหนีปัญหาคือปลูกใส่ถุง
อืม
ก็ใช้ระบบน้ำหยดก็ใช้น้ำประปา
ค่ะ
แล้วก็เป็นเกษตรกรที่ขี้เกียจ เราก็เลยใช้เริ่มเริ่มระบบอ่า ตั้งเวลาให้น้ำอันนั้นเลยคือระบบแรกๆที่เราทำเผอิญมันได้ผล หกสิบ ลูกเลยนะ
อืม
ค่ะ
crop แรกก็คือ
ขอบแรกแบบปังมากแล้วก็ปลูกด้วยคิโมจิเป็นสายพันธุ์ญี่ปุ่นนะคะซึ่ง
โอ้ตัวท็อปเลยนี่
ใช่ค่ะแล้วแก้วขายนะพอพอหกสิบลูกเนี่ยเอ๊ะทำไงล่ะกินไม่หมดแน่แล้วอยู่กันแค่สามคนห้าสิบลูกแก้วลองขอ ขอปุ๊บแก้วเริ่มโพสต์ขายอ่ะเห็นไหมว่าตลาดแก้วอยู่ในโลกออนไลน์ตั้งเป็นเพจ
ลองโพสต์ดูซิอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะตั้งเพจเลยค่ะบ้านสวนเมลอนอำเภอมันโพแล้วแก้วก็
แจ้งเกิดตรงนั้นเลย
แจ้งเกิดเลยค่ะ
อ่า
มันจะเป็นยังไงก็ไม่รู้
ฉันมีของที่จะขายแล้ว
ใช่ค่ะ
เพจต้องเกิดแล้ว
ใช่เริ่มทำ story
อ่า
วันนี้ต้นขนาดนี้นะคะ
ว้าว
วันนี้เราทำอะไรกับเขาลองกลับไปย้อนดูในเพจจะเห็นหมดเลยค่ะขายผ่านเพจ ลูกค้าสั่งกลับมาอีกกินแล้วสั่งอันนี้คือหลักการตลาดนำการผลิตนะคะแล้วลูกค้าเขาจะเข้าใจว่าถ้าสั่งสวนเมลอนสวนนี้นะมันต้องรออีกสามเดือนเหมือนกับลูกค้าได้ปลูกเมลอนไปกับเราพอลงเรือนที่สองได้ขายได้มีลูกมียอดสั่งกลับมาอีกกลายเป็นร้อยห้าสิบลูก
ว้าว
พอร้อยห้าสิบลูกเนี่ยเอาแล้ววะเพาะเม็ดก็ยังไม่เป็นเลยยังเพาะเน่าอยู่เลยนะ
เออ
เพาะเม็ด ยังเน่าทำอะไรก็ยังไม่เป็น เมล็ดพันธุ์บริษัทไหนดีก็ยังไม่รู้ก็ยังแบบมั่วซั่วอยู่เลยแต่เอาไงงก
เออ
ค่ะหนูตัดสินใจทำโรงเรือนค่ะแปดสิงหาปีห้าเก้าทำโรงเรือนที่หนึ่ง ขนาดโรงเรือนแปดคูณสิบหกเมตรสามร้อยต้น แก้วเดาว่าแก้วจะได้สามร้อยลูก นั่นหมายถึงแก้วขายแล้วร้อยห้าสิบเหลืออีกแค่ร้อยห้าสิบลูกทำไมแก้วจะขายไม่ได้
อืม
คิดแค่นี้ค่ะแล้วก็ลงมือทำค่ะแล้วก็ทำได้แล้วก็ขายให้ลูกค้าก็ทำแบบนี้ค่ะทำเรื่อยๆปลูกพอปลูกเมลอนเก็บเกี่ยวขายส่งให้ลูกค้าแบ่งต้นทุนออกเก็บกำไรใส่กระปุกพอมีเงินถมดินปลูกโรงเรือนปลูกโรงเรือน
ขยับขึ้นขยับขึ้น
ใช่ค่ะก็ค่อยๆขยับขยับมาเรื่อยๆนะคะคือเราไม่ได้ลงทีเดียวแต่เราค่อยๆทำค่อยๆทำเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ว่าแก้วไม่เคยเสียหายนะแก้วเสียหายแต่มันก็จะเสียหายเฉพาะโรงเรือนเพราะว่าเราทำเนี่ยเราไม่ได้ปลูกพร้อมกันเราใช้วิธีการสลับกันปลูก
ค่ะ
นะคะพอทำมาได้สักระยะหนึ่งประมาณโรงเรือนที่สองเริ่มมี เกษตรกรค่ะเริ่มมา เริ่มเข้ามาเรียนธกสเริ่มมองเห็นค่ะก็เลยพาคนพาเกษตรกรเข้ามาเรียนแก้วอาจจะแปลกจากเกษตรกรคนอื่นเพราะแก้วใช้ คือปัญหาของแก้วคือน้ำเค็ม ดินเค็มถูกไหมคะน้ำเค็มแก้วใช้น้ำประปาแก้วก็ต้องเลือกใช้น้ำน้อย อันนี้คือคือมันโดนบีบด้วยตัวของมันเองมันกลายเป็นเข้า
อืม
concept ว่า
ข้อจำกัดมันมันบีบเราเอง
ใช่ ใช่ค่ะมันเข้า concept ว่าเอ้ยปลูกพืชใช้น้ำน้อยช่วงนั้นหน้าแล้งพอดีคือตอนแรกปลูกใส่ถุงก่อนนะพอปลูกใส่ถุงเนี่ยพอมันเป็นโรงสองโรงเรือนขึ้นไปแล้วเนี่ยเราไม่ไหวแล้วอ่ะปลูกใส่ถุงเราต้องขนจากถุงเนี่ยค่ะ เวลาเวลาปลูกเสร็จขนถุงออกไปตากแดดเอาเอา เอาวัสดุปลูกอะค่ะไปตากแดดไปฆ่าเชื้อขนออกสามร้อยนั่งกอกใหม่ขนเข้าสามร้อยเราก็เลยคิดที่จะลงดินพอลงดินแล้วทำไงล่ะดินมันเค็ม
อืม เออ
เราก็เลยเอาวะเขาหินซ้อนตั้งที่ที่ตั้งกี่ร้อยไร่พ่อยังพลิกจากดินแดงๆให้มาเป็นต้นไม้แล้วให้คนเข้าไปเรียนรู้ได้เลยแล้วของหนูแค่สี่ไร่
อืม
แล้วทำไมหนูทำไม่ได้เราใช้หลักการแปดสิบ ยี่สิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอินทรีย์วัตถุ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปฏิเสธไม่ได้เราต้องใช้ปุ๋ยเกรดในการให้หวานบ้างนะคะให้ให้บำรุงใบบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาทำแล้วเกิดการได้ผลเนี่ยพอได้ผลหนูก็ใช้แบบนั้นมาตลอดเลยเรามีเซ็นเซอร์จับว่าความชื้นดินตอนนี้เท่าไหร่
ค่ะ
แล้วเราให้น้ำแค่ต้นไม้ต้องการ
เออ ๆเป็นการใช้แบบมีประสิทธิภาพมาก
ค่ะ ใช่ค่ะอ่าแล้วก็พวกปุ๋ยทุกอย่างเราก็ให้แค่ต้นไม้ต้องการเราไม่ต้องไม่ไม่ให้เกินทุกอย่างเราต้องวัดวัดค่าดินวัด อี ซี ปุ๋ยวัดหมดทุกอย่างค่ะ คนที่เข้ามาเขาก็จะให้ความรู้แก้วตลอดเลยคนที่บอกว่าเข้ามาเรียนรู้ไหมว่านั่นครูของแก้วแก้วคิดว่าครูของแก้วเพราะฉะนั้นเวลาที่แก้วรู้อะไรแก้วพยายามถ่ายทอดทุกอย่างให้เขารู้ด้วย
อืม อืม
นะคะแล้วก็บอกกันเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันก็ทำมาเรื่อยๆทำมาเรื่อยจนกระทั่งเริ่มมีเกษตรกรสนใจมาปลูกเมลอน
ขอเป็นเครือข่ายเรา
แล้วก็
อะไร
ใช่ค่ะเริ่มเริ่มสร้างเครือข่ายอ่าเริ่มเข้าไปเป็น Young Smart Farmer ของจังหวัดฉะเชิงเทราแล้วมีท่านผู้ตรวจการค่ะท่านเผอิญมามาที่นี่แล้วแก้วก็เล่าให้เขาฟังว่าเนี่ยหนูทำแบบนี้แล้วปัญหาที่เจอคือหนูว่าตลาดรอดนะแต่เวลาที่เราไปคลุกคลีกับเกษตรกรจริงๆอ่ะเกษตรกรผลิตเก่งแต่เขาขายไม่เป็นก็เลยเอากลุ่มเราอะค่ะ ติด connect กับการบินไทยแต่ว่าส่งการบินไทยเนี่ยจะต้องเป็นกลุ่มเราก็เลยตั้งสหกรณ์ค่ะรวมเป็นสหกรณ์พืชผักผลไม้เกษตรปลอดภัยสูงจังหวัดฉะเชิงเทราจำกัด
อืม รวมเป็นองค์กรสห
เราไม่ได้ส่งแค่เมลอนอย่างเดียวให้การบินไทยนะคะ
ค่ะ
มีข่ามีใบมะกรูดมีตะไคร้มีแตงกวามีหลายๆอย่างค่ะส่งเข้าครัว
อืม
ค่ะส่งเข้าครัวการบินไทยแล้วพอเราได้ทำการค้าขายให้การบินไทยแล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่าการบินไทยการันตีให้เราแล้วไงโดยโดยปริยาย
นั่น ค่ะ
นะคะเขามีการใส่ เอ็ม โอ ยู กัน
ค่ะ
อ่าโลโก้การบินไทยมาติดที่หน้าผาก <laughs> โมเดิร์นเทรดเข้ามาค่ะ
อืม
เป็นการเปิดทางนะ คะ
Modern Trade ก็เข้ามาจีบเองหรือ
ใช่ค่ะ
โอ้
เขาเข้ามาเองเลยโดยที่เราไม่ต้องวิ่งออกไปหาเพราะว่าของแก้ว
เออๆ
concept ของแก้วคือ แก้วจะขายถึงลูกค้าเลยแก้วจะไม่ผ่านคนกลาง
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นโมเดิร์นเทรดเข้ามามันทำให้เราได้ส่งท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตจนถึงทุกวันนี้
มา
เหมือนที่แก้วบอกค่ะ แก้วมองเห็นว่าเกษตรกรต้องแปรรูปด้วยความที่แก้วหลังชนฝาหลังชนฝาตรงที่เรามีสินค้าที่มันเหลือจากการที่ไปส่งห้างด้วยความที่เราอาจจะเอาไปเยอะแล้วช่วงนั้นขายไม่ทันเราก็ต้องขนกลับมาแล้วทิ้งไงคะ
อืม
มันคือต้นทุน
อืม
เห็นที่ไรน้ำตาก็จะร่วงแต่ ห้างเขาจะจ่ายเงินเราแค่เฉพาะวิ่งผ่านแคชเชียร์ เห็นเกษตรกรผู้ปลูก ยังมีลูกเล็กลูกไม่สวยอันนั้นเขาก็ต้องทิ้งเอาไปให้ไก่ให้เป็ดกิน
อืม
มันก็ไม่สร้างมูลค่า ขายก็ไม่ได้ลูกค้าก็ไม่ซื้อด้วยมองว่าลูกเล็ก
อืม
ลูกไม่สวยแต่เนื้อในอ่ะดี
ค่ะ
นะคะหรือช้ำนิดนึงปาดออกเนื้อในก็ยังดีอยู่ก็ยังทานได้อยู่
อืม
อย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยเริ่มมองเห็นว่าเอ้ยมันไม่ได้แล้วอ่ะ
อืม
มันจะต้องหาทางช่วยเพื่อนแล้วอ่ะเราก็เลยโอเค ถังหมักเลยแก้วมองไม่เห็นอะไรแล้วค่ะที่จะแปรรูปแล้วมันได้หมดจดเท่ากับการโยนเท่าถังหมัก ปอกเปลือกค่ะ เอาเม็ดออกค่ะ แล้วเข้าถังหมัก เติมยีสต์ค่ะ แล้วเขาก็เป็นแอลกอฮอล์เกิดกลายเป็นน้ำไวน์เมลอน เป็น
เคยไปดูงาน
fruit wine คืออ่ะเวลาที่แก้วไปบ้านอีเนาะอีอีคือพี่ของแม่ค่ะค่ะ ไปบ้านอีเนี่ยอีเขาจะมาเอ้ยชิมน้ำหมักนี้สิน้ำหมักนั้นสิอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ากินเพื่อสุขภาพ
พลิกมาจากน้ำหมักนี่เอง
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือการหมักบ่มออกมาเป็น
ใช่
คุณสมบัติเหมือนเอ็นเป็นแอลกอฮอล์เหมือนที่เราทำทุกวันนี้
ค่ะ จริงๆ น้ำหมักที่อีหมักมันก็มีแอลกอฮอล์เพียงแต่ว่าชาวบ้านไม่ได้เช็ค
เออ ค่ะ
ว่ามันมีแอลกอฮอล์ค่ะ กินมันดีกับสุขภาพเขาเป็นเป็นนู่นเป็นนี่เขาก็หายอะไรเนี้ยแต่เขากินกินเพื่อรักษานะ
อ่า
กินเพื่อมอมเมากับกินเพื่อรักษามันต่างกันนะเหรียญมีสองด้านนะคะ
อ่า
หนูก็เลยเอาไอเดียนั้นมาทำแล้วก็มาลองหมักต้องมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยค่ะ
อืม อืม
เราก็เลยเอามาทำจนมีอาจารย์เข้ามาสอนเนี่ยค่ะ อาจารย์เข้ามาสอนอ่าไปเรียนเพิ่มนะคะ สุดท้ายแล้วแก้วมาได้จริง ๆ เลยอะค่ะ คือเจ้าหน้าที่ของธกสนะ เข้ามาเป็น
อ้าว
wine maker ให้แก้วอะ
อ้าวเหรอ
ใช่คือแก้วหมักครั้งแรกปุ๊บมันเกิดปัญหา
ค่ะ
ขวดระเบิด อ่า
อืม
มันจะมีครั้งหนึ่งของประเทศไทยที่เปิดโอกาสให้สุราชุมชน
โอ้ยุคนั้นเบ่งบานมาก
เรื่อง ใช่ใช่ใช่แต่คนทำไม่มีองค์ความรู้ไงคะ
ค่ะ
คือเราเปิดโอกาสให้เขาได้แต่เราต้องให้ความรู้เขาด้วย
อืม
ค่ะ การหมักแบบไม่มีองค์ความรู้อะค่ะ ทุกคนหมักได้นะ ทุกบ้านหมักได้หมดเลย หมักออกมาเป็นไวน์ก็ได้ เพราะเราต้องทำให้ถูกต้อง แก้วพูดกับทุกคนเสมอว่า ถ้าคิดจะทำอะไรสักอย่างต้องถูกต้องตามกฎหมาย
อืม
ทุกอย่างแล้วเราก็เดินตามขั้นตอนของกฎหมาย แล้วก็เริ่มทำเริ่มทำครั้งแรกๆอะด้วยความที่เราทำออกตลาดใหม่ ๆ ก็อันนี้เป็นประสบการณ์ตรงเลยนะ พอทำแล้วปุ๊บเนี่ย มีลูกค้าเขาก็น่ารักค่ะอยากสนับสนุน สั่งเลยค่ะร้อยลัง พอเราเห็นออเดอร์ร้อยลังตาโต เริ่มเป็นคิดถึงเด็กที่แค่นอน และยังไม่ลุกนั่งแต่อยู่วิ่ง
จะวิ่งละ
วิ่งเลย
อืม
วิ่งเลยโอ้ร้อยลังสองพันเอ่อพันสองร้อยขวด คือแบบวิ่งเลยอะค่ะ เราก็รีบเอาน้ำหมักอะค่ะ บรรจุขวดเนี้ยค่ะ ขายนู่นนี่นั่น ก็ทำตามขั้นตอนนะคะ แต่ปัญหาเกิดคือขวดระเบิด ไปเหมือนยุคนั้นเลยค่ะ ที่ขวดระเบิด พอขวดระเบิดปุ๊บเนี่ย แก้วอะเจอลูกค้าคนแรกค่ะ บอกว่าเอ้ยน้อง ขวดน้องมันระเบิด แก้วเก็บของคืนหมดเลย แล้วแก้วมานอนกับระเบิดพันสองร้อยลูก คิดว่ามันจะเกิด เพราะทุกอย่างนี้เราทำแบบ เราคิดว่าเราดีที่สุดแล้วอะแต่มาพอมันเป็นแมสขึ้นมาเนี่ย เรารีบเกินไป พอเรารีบปุ๊บ คือคือเราเหมือนตาโตอะค่ะ เห็นเงิน เห็นออเดอร์ เราตาโต มันระเบิดทำไมมันระเบิดสี่วันสี่คืน นึกถึงอารมณ์คนที่ไม่ได้นอนสี่วันสี่คืน พอหลับตาแล้วน้ำตาก็ไหลมันเป็นไรแล้วคราวนี้คือแก้วถอยไม่ได้ไง การที่แก้วถอยไม่ได้เพราะอะไรหนึ่งแก้วมีคนในชุมชน
อืม
ลุงลุงป้าป้า แก้วไหวไหมแล้วแบบ
ทิ้งไม่ได้
มัน
<chuckles>
<laughs> มันเป็นอะไรที่แบบ แค่คำพูดว่าไหวไหม แค่นี้อ่ะใช่ใช่
น้ำตาร่วงแบบ เพราะว่า
ค่ะ
ปัญหาก็เกิดอยู่ตรงหน้า
ใช่
อืม
แล้วทุกคนก็ทำทุกคนทำดี <laughs> ขอโทษขอโทษ ทุกคนทำดีทำอย่างที่แก้วบอก สู้ๆนะ แค่เนี้ยไหวไหมสู้ๆนะ ต้องไปต่อเว้ย
อืม
เสร็จแล้วแก้วก็มานั่งอ่ะเอาใหม่ เอากระดาษมาแผ่นหนึ่งค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้น
อ่า ข้อหนึ่ง
มาจากไหน
อ่าข้อหนึ่งจานชามสะอาดไหม ข้อสองมีดล้างหรือเปล่า ทุกอย่างนะ ข้อสามผลิตอ่าผลเมลอนที่เอาเข้ามา มันเป็นยังไง
อืม
ทำทีละข้อค่ะ เขียนให้หมดที่คิดว่ามันจะมีปัญหา
checklist มันแต่ละอย่างเลย มันมาจากไหนกันแน่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมตอนนั้น
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่เสร็จแล้วแบบแต่ตอนนั้นก็หนักมากหนัก คือมันลงทุนไปแล้ว แล้วก็มันไม่ใช่เงินหมื่นอะ
อืม
มันคือเงินล้าน
คือมันขยับไปสู่การเป็นโรงงานแล้วใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่มันขยับมาเป็นโรงงานแล้ว
เออ เออ
มันมีการลงทุนจริงแล้ว
ค่ะ
ด้วยเงินของตัวเองด้วย
อืม
ด้วยเงินของเมลอนด้วยคือเดิมพันแก้วสูงแก้ว
คือเทหมดหน้าตักกันละ
แก้วคือลูกพญาตาก
อืม
แก้วทุบหม้อข้าวตัวเองเลย แก้วไม่รู้ว่าครั้งหน้าแก้วจะไปเจออะไร แก้วจะตายหรือแก้วจะเกิด
แต่ต้องรอดไปข้างหน้าอย่างเดียว
ใช่ แก้วทุบหม้อเลย ทุบหม้อข้าวแล้วเอาเงินลงตรงเนี้ยทั้งหมดเลย เพื่ออยากให้มันเกิด เสร็จแล้วแก้วก็เช็คทุกข้อที่คิดว่ามันจะเกิดปัญหา แล้วก็มาลบออกทีละข้อ ไอ้นี่ไม่เสี่ยง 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 แล้วมาเจอว่า เออ สิ่งที่เราหนึ่งผลไม้ที่เราได้มา การที่เราเอามาหมัก แล้วเราปั่นเลย มาทั้งเนื้อทั้งน้ำเลย เอาไปหมัก มันจัดการยากเรื่องความใส
อื
หนึ่งแล้ว
ม
สองเราไม่มีเครื่องมือ เราไม่มีเครื่องกรองที่ดีพอ เพราะว่าของเดิมอะเราใช้เป็นเป็นผ้าเป็นผ้าขาวบาง
ขาวบาง
แต่ว่าไอ้พอไอ้มันจะมีช่วงขั้นตอนหนึ่งที่พาสเจอร์ไรซ์อันนั้นมีเครื่อง
ค่ะ
มีเครื่องพาสเจอร์ไรซ์นะคะ อันนั้นเราเราก็ใช้เครื่องแล้ว เราคิดว่าเราใช้เครื่องแล้วเราหยุดยีสต์ได้
อืม
เรามั่นใจคือคือเหมือนเด็กเหมือนที่บอกนอนแล้ววิ่ง ยังไม่หัดนั่งเลย ยังไม่เตอะต่อแต่ <coughs> เสร็จแล้วปุ๊บก็ค่อยๆตัดออกตัดออกเพราะมัน <coughs> เราไม่มีเครื่องจักร เราไม่มีเครื่องมือที่ดีพอ ความสะอาดเราเริ่มแบบเฮ้ยไม่ได้ละ การที่เรารู้แล้วมันสะอาดก็จริง มันผ่านการพาสเจอร์ไรซ์ก็จริง แต่การกรอกเรายังมานั่งค่อยๆกรอก คือมันมีโอกาสสัมผัสมือเราที่แบบมันไม่สะอาด
อ๋อการปนเปื้อนใช่ไหมคะ
การปนเปื้อนใช่ค่ะ
อืม
เราก็เลยเขียนโครงการเราค่ะ ไปขอทุนธกสเพื่อที่จะซื้อเครื่องจักรเดินต่อยังไงต้องเดินต่อ เจอปัญหาเอาโอเคมันมาจากเครื่องจักรไม่มี ถ้าเราถ้าเราหยุด มันเงินนะ <laughs> ที่เราสร้างโรงเรือนที่เราขอโรงงานไปแล้ว มันเงินทั้งนั้นเลยนะ แล้วจากเพื่อนด้วยนะ
เชิญหน้า
มันต้องต่อก็ไปขอเขาธกสให้มาค่ะ
ผลิต
หนูมาลงเครื่องจักรหมดเลยทุกบาททุกสตางค์เป็นไวน์เมลอนที่มีความหวาน
อืม
คือแอลกอฮอล์ต่ำแก้วไม่ทำไวน์ที่เป็นขวดใหญ่นะ อ่าสิบห้าดีกรีอันนั้นอันนั้นคือไวน์ของเราอยู่ในกลุ่มของ sweet wine หรือไวน์หวานอยู่ในกลุ่มของค็อกเทลเอาจริงๆถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าค็อกเทลคือหมักเอาแค่
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์ อ่าไวน์เนี่ย กระบวนการหมักนะแรกแรกแรกคือน้ำตาลสูงแอลกอฮอล์เป็นศูนย์
ค่ะ
ไม่มีมันจะค่อยๆน้ำตาลต่ำลง
อา
แอลกอฮอล์เพิ่มขึ้นน้ำตาลต่ำลงแอลกอฮอล์เพิ่มขึ้นสีเหมือนกันสีสีสีมันจะเริ่มต่ำลงเราก็จะขึ้นขึ้นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราต้องเช็คทุกวัน
อา
ว่าเราต้องการห้า Brix
อา
เอ่ออ่าเราต้องการความหวานอยู่ ห้าถึงแปด Brix เราต้องการสีอยู่เราต้องการแอลกอฮอล์แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์เงี้ยค่ะพอได้ปุ๊บหยุดยีสต์เลย
ก็อยู่ใน level ของ
กลิ่นสีรสสัมผัสทุกอย่างมาจากธรรมชาติทั้งหมดเลย
อืม
ค่ะแล้วเราก็ เริ่มต้นจากเมลอนเราแบ่งเมลอนออกเป็นสองสีค่ะเมลอนสีเขียวกับเมลอนสีส้ม
หมายถึงไวน์ก็
ไวน์
ไปแบ่งไปตามสีของ
ไวน์ก็แบ่งเป็นสองสี
อ้าวเหรอคะ
พอพอเราเริ่มมาทำไวน์เนี่ยตอนนี้เราเริ่มปรับการปลูกของสมาชิก
ค่ะ
จากสายพันธุ์เดิมสโนกรีน บารมีจันฉายที่ปลูกกันเราเริ่มเปลี่ยนเป็นมิโดริกับอาซาฮี
เพราะอะไร
เพราะว่าสายพันธุ์ญี่ปุ่นเขามีความหอม
เราต้องการความหอมเข้ามา
เราต้องการความหอมของเขา
นอกจากความหวานแล้ว
ถูกต้องค่ะความหอมความหวานและสี
โอ้
ค่ะคือมันมีผล ถ้าเราไปเอาสายพันธุ์อื่นมาอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ได้เราหากว่าเกษตรกรเราปลูกแล้วเกิด การผิดพลาดเราสามารถมาช่วยเขาต่อได้ค่ะกลุ่มคนที่ไม่ดื่ม
ๆอา
กลุ่มสาวๆผู้หญิงไม่ดื่มหนักและกลุ่มคนรักสุขภาพ
เออตลาดเขาอยู่ที่ไหนพอพอเป็นไวน์
อ่าหลักๆเลยหลักๆเลยคือที่นี่เลยค่ะ คุณอยากกินไวน์ที่นี่ signature ที่นี่เข้ามาหาเราสิคะ
อืมเห็นว่ามาถึงก็ได้ชิมด้วยเลย
ค่ะเข้ามาที่นี่ค่ะ ได้ชิมเลยเข้ามาถึงเราจะมี
เออ
welcome drink เป็นเมลอนก่อนเป็นเมลอนผลสดให้ทานนะคะลูกค้าก็จะได้ทานได้ชิมเมลอนก่อนเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็จะมีไวน์ทุกรสชาติที่เรามีให้ชิมเลย
อืม
ค่ะ
อืม
คือเราอยากให้ทุกคนรู้ว่ารสชาติของการไวน์ไวน์ไวน์ที่เกิดจากกระบวนการหมักจริงๆมันเป็นยังไง
อืม
ค่ะเราอยากให้ชิมไม่ซื้อไม่เป็นไรชิมแล้วบอกไวน์แก้วก่อนที่จะขายรู้ไหมว่าคนที่เป็น tester ให้แก้วก็คือกลุ่มลูกค้าเราก็ปรับปรับปรับตามที่ลูกค้าบอก
ค่ะ
ค่ะจนได้สูตรที่เรานิ่ง
อืม
แล้วก็ทำแบบนั้นมา
อืม
ค่ะเรามีการเราอาจจะไม่มีผลวิจัยที่มีการเขียนแต่ว่าเราถามจริงจากลูกค้า
ค่ะ
ไม่ใช่ว่ารสชาติที่แก้วชอบนะเป็นรสชาติที่ลูกค้า ชอบ
อา
เราถึงได้ทำออกมาค่ะ วัตถุดิบของแก้วหนึ่งกิโลคือยี่สิบบาท วัตถุดิบที่เป็นผลสด
ค่ะ
ค่ะที่เอามาแปรรูปแล้วก็ต้องผ่านกระบวนการผลิตอีกหกเดือนกว่าจะได้ลงมาใส่ขวดให้จากสวยๆอยู่ได้แค่สองอาทิตย์กลายเป็นอยู่ได้สองปี
อืม
ค่ะ
แก้ปัญหาได้อย่างหมดจดเลย
ค่ะ ก็อนาคตอนาคตนะคะแก้วจะไม่ทำแก้วไม่ได้ทำแค่ไวน์เมลอนอย่างเดียวแก้วจะทำผลไม้ทุกอย่างในจังหวัดฉะเชิงเทรา
ที่เป็นพืชผลการเกษตร
ที่เป็นพืชผลใช่ค่ะ
และเจอปัญหาคล้าย ๆ ที่เราเจอ
ใช่ตอนนี้เราก็แตกออกมาได้หลายรสชาติมากขึ้น เป็นเกษตรกรหนึ่งในสิบคนที่ธกสคัดเลือกให้ไปดูงานที่ประเทศญี่ปุ่น
อืม
ไปฟรีด้วยนะเป็นอะไรที่แก้วแบบใฝ่ฝันมากตอนที่แก้วทำไวน์อ่ะแก้วก็หาข้อมูลเนาะแล้วแก้วอยากไปดูที่ญี่ปุ่นมาก สังเกตไวน์ของแก้วชื่อฟูราโนะ
ใช่ เพราะคุณตั้งชื่อฟาร์มก็ฟูราโนะ
อ่า ฟูราโนะใช่ฟาร์มก็ฟูราโนะฟาร์มค่ะคือแก้วอะชอบมากแก้วอยากไปญี่ปุ่นมากชีวิตนี้ขอครั้งหนึ่งขอให้ได้ไปญี่ปุ่นแต่เผอิญแบบคอธกสมีโครงการเนี้ยมีชื่อเรานะพอได้ไปปุ๊บอะเขาไปพาไปดูไวน์
เออ
ที่ฟุกุโอกะ
อืม ตรงประเด็นกับเราเลย
ตรงประเด็นค่ะพอไปปุ๊บไปดูอ๋อมันอ๋อเยอะมากแล้วก็ไปชิมชิมของเขาชิมของเขาเฮ้ยของเขามันซ่า ของเราต่าง
ของเขาไวน์จากอะไร ไวน์จากเมลอนเหรอ
อ่าไม่ค่ะอ่าไปเจอเป็นไวน์องุ่น
อ๋อ อ๋อไวน์องุ่น
ค่ะแล้วเขาก็ทำไวน์เขาเขาเป็นเกษตรกรผู้ปลูกองุ่น
อ๋อ
แล้วเขาก็เอาองุ่นนะคะที่มันตกเกรด
อืม
อันนั้นอะ เอามาหมักเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มแต่เขาทำมาห้าสิบเอ็ด
คล้ายคล้ายเราเหมือนกัน
ใช่
อา
ทำมาห้าสิบกว่าปีแล้วตอนนี้เขาน่าจะอยู่ในรุ่นหลานรุ่นลูกรุ่นหลานแล้ว
ค่ะ อืม
ค่ะแต่ของเราเพิ่งหนึ่งปี
อืม
อีกห้าสิบปีหนูจะเป็นเหมือนเขาให้ได้ก็ไปชิมของเขาแล้วก็ไปดูเอ้ยน้ำไวน์ที่เป็น original ของเราอะไม่แพ้เขาเลยอ่ะเรารู้ละโอเคเราไม่แพ้
อ่า original เทียบ
เราไปแอบดู
เทียบรุ่นได้
เทียบรุ่นได้ original เราไปได้เราสู้เขาได้แล้วเราก็ไปดูแล้วว่าเอ๊ะความใสล่ะ
เออ เออ
ความใสเป็นไงเราก็ไปดูของเขาแล้วของเรา
เป็นไง
เอ้ยเทียบได้เทียบได้โอเคโอเคอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสิ่งที่เรายังไปต่อถึงเขาไม่ได้คือ
อา ๆ ๆ ๆ
กินแล้วมันต้องซ่าแล้วก็ถามเขาว่าเออทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆเขาดีมากเลยค่ะเขาเขาก็ให้เราได้ชิมได้หลายๆรสคือแก้วก็จะไปดูทั้งกระบวนการที่เขาหมัก
อืม เขาให้ดู
ค่ะ
process เขาด้วยใช่ไหม?
ใช่ค่ะ แล้วก็ไปดูว่าการแต่งร้านของเขาเป็นยังไงเพราะมันเหมือนกับว่าคือญี่ปุ่นนะคะเขาดีอย่างหนึ่งนะถ้าคุณจะกินสินค้าของเขาเนี่ยคุณต้องมาหาเขา
ต้องไปเห็นเขาก่อน
ใช่ต้องมาที่บ้านเขานี่คือ signature จนเรารู้กระบวนเราเราได้เราทำได้ตอนนี้ออกมาได้แล้ว
ว้า
อยู่ในกระบวนการที่ขออนุญาตสัมมาสามิตรว่าขออนุญาตใช้กระป๋องนะคะ ค่ะเราต้องขออนุญาตก่อนจากการแค่คนที่แค่จะปลูกเมลอนให้สามีได้ทานให้ให้ลูกได้ทานให้คนที่เรารักได้ทาน หนูได้มีโอกาสปลูกเมลอนให้ลูกของพ่อหนูได้ทานนั่นก็คือองค์สมเด็จพระเทพห้าปีแล้วค่ะปีล่าสุดที่ไปอะค่ะแก้วมีโอกาสเอาเอาฟูราโนฟูดไวน์ของเราอะใส่กระเช้าค่ะแล้วก็ พระองค์ท่านพระองค์ท่านก็ถือสมุด อ่าด้วยความที่แก้วไปทุกปีมั้งคะก็แก้วว่าเวลาเข้าไปก็จะมีสลักชื่อทรงพระเจริญนู่นนี่สลักชื่อลงอะไรลูกเมลอนคือลูกเนี้ยของพระองค์ท่านนะเราจองนะอะไรเงี้ยค่ะเราใส่กระเช้าแล้วให้ถวายพระองค์ท่านท่านก็เขียนลูกเมลอนแล้วก็มีลูกศรลงมาแล้วก็เป็นไวน์แล้วก็ท่านก็ถามต่ออีกแล้วจะเป็นอะไรนั่นคือแบบเป็นคำถามที่ท่านให้โจทย์หนูใหญ่มากเลยนะว่าหนูจะพัฒนาอะไรต่อไป <laughs> คือตอนนี้เราเดินอยู่นะคะ เราก็เดินอยู่ทั้งตามร้านของฝากตามร้านของฝาก ห้างโมเดิร์นเทรดเราก็พยายามที่จะเข้าไป คุยกับเขาอยู่เพียงแต่ว่าเราอาจจะยังเข้าไม่ถึงจริงๆแต่ว่าพยายามที่พี่หนูต้องติดต่อใครไปไหนไปไหนไปเสนอขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะพยายามอยู่แต่ว่าถ้ามันจะมีทางลัดหรือว่ามีคนที่เห็นเห็นแนวความคิดว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยค่ะหนูไม่ได้หวังว่าหนูจะรวยจากการขายไวน์หนูไม่ได้หวังว่าเราจะต้องรวยจากการขายสินค้าที่มีแอลกอฮอล์แก้วแค่หวังว่าสิ่งที่เราทำแล้วก็แปรรูปออกมาเนี่ย มันได้มีโอกาสขายไปถึงคนทาน
มันไปต่อได้
มันไปต่อได้ซึ่งถ้าแก้วไปต่อได้นั่นหมายถึงเกษตรกรของเราอะไปรอดด้วยค่ะอันนี้คือสิ่งที่แก้วแบบตั้งใจทำแล้วก็หวังมากๆค่ะแก้วบอกทุกคนเสมอว่าหนูว่าไม่รวยหรอกนะเพราะอย่าลืมว่าทุกๆหนึ่งขวดของการขาย รายได้จะคืนสู่ชุมชนทั้งหมดเกษตรกรก็มีรายได้ด้วยเพราะเราก็รับสินค้าจากเกษตรกรมาหนูไม่ได้เอาสิ่งไม่ได้เอาสินค้าจากนอกประเทศเข้ามาเลยในกระบวนการผลิตเราใช้ทุกอย่างข้างในประเทศไทยหมดเลยเอามาทำเพื่อให้เกิดมูลค่าเพิ่มขึ้นเหมือนคอนเซปต์ของแก้วคือทำสินค้าให้ local ให้เลอค่าขึ้นมาให้ได้